Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never what I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo.
เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ Sandy ก็อยู่กันในเกม ROV และก็วันนี้นะครับทุกคน ผมนั้นจะพาทุกคนนะครับ มาพบกับแผนการเล่นสุดแปลกแหวกแนวที่สุดในโลกนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือการที่เรามี Assassin 3 ตัวในทีมนะครับ เรียกว่า 3 ตัวก็ไม่ได้นะครับเรียกว่า 3 ตัวครึ่งนะครับ หรือ 3.5 ตัวนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเจ้า Turen นะครับ Turen เป็น mage กึ่ง Assassin นะครับ ซึ่งฝั่งผมนะครับจะมี Batman เป็นโรมมิ่งนะครับ แล้วก็มี Wukong ซึ่งผมเล่นเป็น Wukong นะครับ เป็น jungle นะครับ แล้วก็มี Zill นะครับ เล่นเป็น mage เลนกลางนะครับ เป็น assassin mage เลนกลางเนอะแล้วก็มีเจ้าตัว Turen นะครับ เล่นเป็น offlane นะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างจะโหดเลยนะครับ มีทั้งฟลอเรนติโนนะครับ Timi นะครับ มี สลิมนะครับ carry นะ สลิมหนึ่งแล้ว แล้วก็มีคาเฟนี่นะครับ เป็น carry อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ Timi เนี่ยชุบขึ้นมานี่คือแบบโอ้โห เราเลยต้องใช้ล้วงหลายตัวหน่อยนะครับ เกมนี้จะเห็นการโถมแบบสุดๆเลยนะ เราเริ่มฟาร์มจาก buff ฟ้านะครับ แล้วก็ลงมาที่ buff แดงเหมือนเดิมนะครับ ส่วน item นะครับ ผมเซตไว้ตามที่เอามาโชว์นั่นเองนะครับ ผมจะไม่ขึ้นเป็นขวานฟาร์มเนอะจะเป็นออกบูทเสร็จปุ๊บเราก็จะไปขึ้น รองเท้า ออกบูทเสร็จปุ๊บแล้วขึ้นรองเท้าวิ่งไวนะครับ ข้างบนมีไฟนะ แต่เราเก็บมังกรเล็กก่อนเนอะ บอกเลยว่าแผนนี้นี่ค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนวมากนะครับ Assassin 3.5 ตัวนะ เจอกับตัว meta ล้วนๆเลยนะครับ มันตีมังกรไหม มันตีมังกรอยู่ โอ้ยเพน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  โอ้ยนัวเนียนัวเนีย Zill เราไม่เข้านะครับ อุ้ยโดนหอก คาเฟนี่คาเฟนี่ คาเฟนี่ไปแล้ว อย่างเคลียร์เลนนะ โอ้ยโดนหอกเมื่อกี้นี่น่าจะตาย กลับไปฟาร์มก่อนนะ ต้องใจเย็นนะครับเล่น Wukong มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเก่งช่วงกลางเกมถึง late game เนอะ เราต้องรีบขึ้นสลิกสติงรีบขึ้นเคฟซันติกับสลิกสติงนะครับ2ชิ้นนี้เป็น core item เลยนะ ผมจะออกแบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บผมจะไปขึ้นเคฟซันติก่อนนะครับจะไม่ออกดาบฟาร์มเลยนะ ไม่ออกโซลิเวอร์เลยนะครับ แล้วพอช่วงหลังๆ item slot เต็มแล้วนะครับผมขาย เจ้าตัวมีดฟาร์มทิ้งด้วยนะโอ้ยโอ้ย โอ้ยหูยนิดเดียว <laughs> รอดเฉย แต่น่าจะเสียป้อมไหมนะ อ๋อแต่ยังไม่ถึง5นาทีป้อมเรายังถึกอยู่นะป้อมกลางนะครับกับ offlane เนาะ เพื่อเราก็ตีป้อม offlane ฝั่งตรงข้ามไม่เข้าเหมือนกันนะ ถอยแล้ว Batman บอกให้ถอยแล้ว Batman โลมิงนะครับ กับ Zill เลนกลางนะครับล้วงขี้แตกขี้แตนแน่นอน Batman นี่จะทำเกมเร็วได้นะส่วน Zill เวล4ก็ทำเกมได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้2ตัวนี้แบกไปช่วงต้นเกมนะครับ พอ late game จะมี Turen กับ Wukong มาช่วยเนอะแล้วก็ลาวิลนะครับอีกตัวหนึ่งนะลาวิลนี่เก่งตั้งแต่ต้นเกมกลางเกม late game เลยนะเฮ้ยได้เนี่ยพี่ มันลึกอะ มันลึกมันลึกอุ้ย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  หูเจอตัวขี้โกง แป๊บเดียวจะตาย นี่เรารอดมา2รอบแล้วนะเลือดน้อยๆเนี่ย ขอได้ไหมมังกรเนี่ย ขอได้ไหมมังกร ยังไม่ได้เคฟซันติเลยนะต้องรีบขึ้นนะครับลิงมันจะเก่งตอนที่มีเคฟซันตินะ เพราะว่าอัตราความแรงของการติด critical จะเพิ่มขึ้น 50% เลยนะ ผมต้องบอกให้เขาถอยก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่มีเลือดเลยอะนะครับ buff ฟ้าก็ไม่มีนะ mana ก็จะหมด ข้างล่างดันเนอะ ต้องกลับไป ช่วยข้างล่างไหม ต้องลงไปช่วยข้างล่างนะ นั่นตายจนได้ ชิ้นต่อไปนะครับ ออกสลิกสติงเลยนะครับ ไม่ออกดาบ ไม่ออก ดาบโซลิเวอร์หรือว่าดาบฟาร์มนะ ผมยังไม่เห็นเจ้าตัวเพนนะ ฟอเรนติโนโดน Batman ล่วงไปแล้วนะครับ ฟอเรนติโนมันจะแพ้ตัว burst นะ ตัวไหนที่ burst damage แบบชุดเดียวตายอย่างเงี้ย ฟอเรนติโนมันจะค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับ ถ้าเจอคนตัวพวกนั้นนะ อุ้ย stun ไม่ทันว่ะ ป้อมบน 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 เพนมา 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 มันเพิ่ง ulti ไปเมื่อกี้ ล่วง โอ้ย Timi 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 Batman เข้าไปแล้วนะครับ อยู่ในวงไฟ เฮ้ย ได้ด้วย แล้วต้นเกมเราต้องหวังพึ่งเขานะครับ Batman โรมมิ่ง กับ Zill นะ ให้เขาช่วยยื้อเกมให้เราก่อนนะครับ พอเข้าช่วง late game แล้วเราถึงจะสู้ได้นะ จริงๆช่วงกลางเกมก็น่าจะไหวแล้วนะครับ พอมีเคฟซันติกับสลิกสติงนะ ก็โอเคแล้วล่ะ ตอนนี้ขาดสลิกสติงอยู่นะ โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย Timi ฟอร์เรนก็มา ฟอร์เรนก็มา เดี๋ยวนะ ผมดูใน minimap เนอะ มีเยอะ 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 รอดักคนหลง รอดักคนหลง หวด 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 โอ้ย ป้อมตี เพนมา เพนมา โอ้ย ทุบไม่ มันหายไปก่อน <laughs> วิญญาณมันไปแล้วนะ มาแล้วถึงช่วงเวลาของเราแล้วนะครับทุกคน ช่วงนี้เราจะเก่งแล้ว ป้อมล่างเพื่อน มาแล้ว อุ้ยมันติดในตัดมา <laughs> หอก สลิมติดในตัด ตามไม่ทันนะ อุ้ยซื้อผิด ซื้อผิด ซื้อผิด จริงๆผมไม่เอานะ ซื้อมาแล้วก็ช่างมันนะครับ ค่อยไปขาย ตีป้อม ตีป้อม สวย ผมเสียวเพนอะ มาฟ้ามาฟ้ามาฟ้ามันเกิด ผมมันไปเอา Zill ด้านบน เดี๋ยวเราดักรอนะดักรอตัวที่มันจะมาการป้อมนะ เพนมาอุ้ย อ้าว ใส่ป้าหลงป้าใส่ป้าหลงป้าสองตัว โอ้โห คาเฟนี่อย่างแรง ชิ้นต่อไปออกโอมนิกอาร์ม มาดิครับ โอ้เยอะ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  โอ้โห Timi แล้ววะ เราจะเข้าไปล้วงตัวหลังนะ ติด Timi ตลอด งั้นเคลียร์เลนไปก่อนนะครับ ตรงกลางเอากันอีกแล้วตรงกลางเอากันอีกแล้ว จะรอดักตบตัวที่มันมากันป้อมบนได้ไหม จะมีใครมากันไหม ผมมีฟอร์เรน ไม่ฟอร์เรนมันยืนนิ่ง มาแล้วมาเยอะแล้ว ตีคองไหมตีได้ไหม ตี dark ได้ไหม โอ้ยดักตบดักตบ เพื่อนเขาบอกให้รวมกลุ่มนะให้รวมกันเป็นกลุ่มๆไว้นะครับสายล้วงทั้งหลาย มาแล้ว อุ้ยอุ้ยมันยังไม่เห็นเราใช่ไหม เพนเหรอเพนเขาว่าขี้โกง โอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนหมูตีมี่กับฟอร์อุ้ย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 โชคดีรอดมาได้ เกือบตายเนี่ย แต่ข้อเสียของการไม่ออกดาบฟาร์มไม่ออกโซลิเวอร์นะครับคือมันไม่ได้ดูดเลือดนั่นเองเนาะเลือดไม่เด้งเลย แต่เล่นลิงมันก็ต้องอย่างนี้แหละครับ เพราะว่ามันจะต้องการ item critical ให้เร็วที่สุดนะครับไม่งั้นมันจะเปลืองนะครับเปลืองโกในช่วงแรกๆนะครับทำให้กว่าจะเก่งนี้อาจจะ เสียเวลานานนะ ตีมังกรก่อนเลย นี่นาทีที่11เท่านั้นนะครับ ถ้าดู score kill ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ17-12นะแต่ว่าถ้าดูป้อมกับดูพวก position ต่างๆนะครับ ทีมผมนี่ค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบนะ มา โอ้ Batman กดเกาะให้เรานะครับ Batman สายโรมมิ่ง นัวกันใหญ่แล้วนะครับ Batman สายโรมมิ่ง <laughs> กับ Zill เลนกลางนะ Zill เลนกลางก็น่าจะเล่นได้นะเอาจริงๆนะเพราะดูแบบว่าการใช้ skill ของ Zill อ่ะคือมันไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแลกอ่ะมันใช้ skill ได้แล้วมันพอมันเลเวล4ปุ๊บมันเก่งแล้วนะครับ damage มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่มันจะขาดเรื่อง CC นั่นแหละ ยังไม่มี stun slow นะครับ จบได้เลยนะเนี่ย เจอฟอร์เรนเพนเหรอฟอร์เรนเหรอฟอร์เรนเหรอหาย จบไม่ได้แล้วเลือดจะหมด ตีคองกันไหมลูกพี่ โอ้โห ได้3เลนแล้วนะครับ mega creep แล้ว เดี๋ยวไปเอา buff ฟ้าก่อนดีไหมหรือว่าจะตีคอง มา ตีคองเลยก็ได้ สวย สกอร์ดีดไปแล้วนะ 24-13 แล้วนะครับมันเข้าช่วง late game แล้วด้วยนะครับ ช่วง late game เนี่ยเราค่อนข้างที่จะแบกได้แล้วนะ Wukong เนี่ย แต่ปัญหาของมันคือช่วงต้นเกมนั่นแหละนะครับเราก็แก้โดยการออกไอเทมแบบที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็จะเก่งเร็วขึ้นนั่นเองนะไม่ต้องใช้เวลานานนะ เอาแล้วเอาแล้ว อยากจะเข้า carry ก่อนนะ ไม่ก็เพนอะ นี่ตัวหลุดตัวหลุดใส่ป้าหลงป่าฟอร์เรน สลิมเหรอ อุ้ยโดนตันโดนตันโดนตันโอ้ยโดนฉีด 2,900 จบเกมนะครับ เฮ้ยยังเหนื่อย เจอแผนแปลกแหวกแนวเข้าไปนะครับ Assassin 3.5 ตัวนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับก็หวังว่าวันนี้นะครับเพื่อนๆคงได้รับความรู้ความบันเทิงไปไม่มากก็น้อยนะครับโอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆครับ บ๊ายบาย
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away.